สวัสดีครับ วันนี้ก็มาสอนอะไรที่มันง่ายๆนะครับสำหรับตัว Basic IQOPTION ก็เป็นพื้นฐานเลยแหละนะครับ จริงๆก็เป็นพื้นฐานเลยที่เราจะต้องรู้ไว้ แต่ก็ต้องขออภัยด้วยที่เอามาไว้ <laughs> EP สกไกลเลยนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของนะครับการเช็คการเชื่อมต่อว่าตอนนี้ระบบของเราเนี่ยยังมีการเชื่อมต่ออยู่หรือเปล่านะครับ หรือว่าอินเทอร์เน็ตมันหลุดไปแล้วนู่นนั่นนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเราต้องการที่จะเช็คว่าเรายังอยู่ในระบบอยู่หรือเปล่านะครับ หรือว่าหลุดออกไปแล้วหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ จะต้องทำอย่างไร แล้วก็ถ้าต้องการที่จะให้มันกลับมาใช้งานได้นะครับ ก็จะต้องทำอย่างไรนะครับทีนี้เนื่องจากมันก็มาไกลแล้วนะครับสำหรับตัว Basic ที่ผมจะมาไว้ในตัวท้ายๆ EP เนี่ย ก็เดี๋ยวเอาเป็น Advanced นิดนึงนะครับ เพิ่มเติมอย่างเช่นการใช้ trace นะครับในการเช็คนะโอเค อันดับแรกนะก็เดี๋ยวเรามา from นะฮะตัว IQOption เข้ามาแล้วก็ from ตัว trace นะครับตัว trace อันนี้เข้ามานะครับ แล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะฮะล็อกอินให้เรียบร้อยโดยปกติแล้ววิธีการเช็คเนาะก็จะมี 2 แบบที่แอดเคยสอนไว้ก็จะเป็น API api.connect อันนี้ก็เช็คก็คือในเรื่องของตัว login นะครับ ตัว login ว่าถ้าเกิด ch1 มันเป็น true เนี่ยก็คือแสดงว่ามัน login สำเร็จนะครับถ้ามันเป็น true นี้ก็คือแสดงว่า login สำเร็จนะครับ อันนี้ก็คือเป็น basic อยู่แล้วล่ะที่เรารู้กันนะครับ ก็ใช้เป็น if ch1 เท่ากับ true เนาะแล้วก็ print login OK อันนี้แอดไว้นะ เพราะว่ามันถ้าเป็นมือใหม่เข้ามาเรียนเนี่ยก็จะเจอประจำเลยให้ที่ให้เขียนอะไรแบบเนี้ยนะครับ login no OK ถ้า login ไม่สำเร็จนะอันนี้มันง่ายแล้วนะครับสำหรับที่เรารู้แต่ว่าทีนี้ถ้าเกิดรันโปรแกรมไว้อยู่เนี่ยแล้วเราอยากรู้ว่าคำสั่งอะไรที่เราจะเช็คว่ามันยังเชื่อมต่ออยู่หรือเปล่านะครับ หรือว่ามันหลุดไปแล้ว ก็ง่ายๆเลยครับ ก็ใช้เป็น print เอาเป็นแบบนี้ก็ได้เช็คสร้างตัวแปรขึ้นมานะ connect connect API dot check check connect แบบนี้นะครับแล้วก็ print ตัว check connect ออกมา ถ้าตัว check connect ส่งมาออกมาเป็น true ก็แสดงว่าก็คือมันใช้งานได้อยู่นะครับ ทีนี้แอดจะใช้คำสั่งเป็น while true เข้าไปแบบนี้ นะครับ while true แล้วก็รันขึ้นมาเนาะมันก็จะต้อง return ค่าออกมาเป็น true รัวๆเลย ทีนี้แอดก็จะปิด Wi-Fi disconnect ไปปุ๊บเน็ตหลุดแล้วเห็นไหมครับมันก็จะส่งมาบอกว่ามันเป็นเท็จนะ ก็แสดงว่าไม่มีการเชื่อมต่อ เพราะว่าตอนนี้แอดไม่มีเน็ตนะครับเดี๋ยวเชื่อมต่อกลับมา โอเค แต่ว่าทีนี้เมื่อเชื่อมต่อกลับมาได้ทำไมมันหลุดไปแล้ว มันก็หลุดไปเลยใช่ไหมมันก็ไม่ได้กลับเข้ามา ดังนั้นเดี๋ยวเราจะต้องทำให้มันกลับมาเชื่อมต่อได้ ก็ไม่ได้ยากนะครับ ก็ไม่ได้ยาก ก็ใช้เป็น if check connect นะครับ ไม่เท่ากับ true แล้วก็ API นะครับ API connect ก็คือเป็นการเหมือนตัว reconnect เข้ามานะครับ ก็คือใช้เป็นตัวนี้ ทีนี้แอดก็แนะนำอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือบางทีเราอาจจะใช้ไปอยู่ในของ for loop นะครับของตัวระบบของเราอะไรประมาณนี้ก็ทำได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดอยากให้มัน real time อยากให้มัน มีการเช็คการเชื่อมต่อตลอดเวลานะครับ โดยที่ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับในเรื่องของตัวส่วนของระบบหลักที่เราเขียนก็สามารถทำเป็น thread เข้ามาช่วยได้นะครับ ก็คือแยกการทำงานนะครับ ทีนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ ก็เขียนฟังก์ชันขึ้นมา def reconnect แล้วก็นำตัวนี้แหละเข้าไปให้มันเป็น while เข้าไป แต่ทีนี้ไอตัว while true มันอาจจะไวไปหน่อยนะครับ ก็ จะใช้ time นะครับ delay เข้ามาให้มันทำงานช้าลงนะครับ ก็อาจจะให้มันเช็คนะครับทุกๆ 5 วิอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับ time sleep 5 วิ อันนี้ก็แล้วแต่เรานะ จะเป็นแบบ real time อะไรของเราก็ได้นะครับ ก็ใช้เป็นแบบนี้นะครับ Td target นะครับ เท่ากับ reconnect dot start นะครับ ก็คือหลังจากที่ล็อกอินสำเร็จนะครับ หลังจากที่ล็อกอินสำเร็จก็ ใช้เป็นตัวนี้นะครับ เอามารอไว้นะครับ ในตอนที่มันทำงานอยู่มันก็จะรันไปเรื่อยๆนะครับ รันไปเรื่อยๆ อย่างเช่นแอดจะใช้คำสั่ง while true print ยอด balance แล้วกัน api get balance นะครับ แบบนี้ while true print balance ออกมา แอด run เนี่ยปุ๊บ มันก็จะโชว์ยอดเงินออกมาให้นะครับ เป็นยอดเงินของบัญชีแอดทีนี้ถ้าเน็ตหลุดขึ้นมานะครับ หรือว่าขัดการเชื่อมต่อขึ้นมาเนี่ยนะครับ ไอตัวเนี้ยก็จะ เงียบไปแล้วเห็นไหมครับ เงียบไปแล้ว ก็คือไม่สามารถทำงานได้นะครับ ก็คือมันจะน่าจะติด loop อยู่ด้านในของฟังก์ชันของตัว API IQOPTION ดังนั้นมันก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลนะฮะที่เวลาใครรันไปนานๆแล้ว เน็ตหลุดนะครับมี for loop ตัวนี้มาเนี่ยมันก็ติด error self get balance มี y เข้ามาอีกไม่เท่ากับ none ก็ติด loop ละติด loop ด้านในของ API ของ IQOption ก็จะทำให้มันค้างนะครับพอมันค้างทีนี้ก็ไม่ไปไหนแล้วนะครับ คือบางทีที่แอดให้ใช้เป็นตัว thread ขึ้นมาเนี่ยให้เข้ามาช่วย เพราะว่า มันก็จะได้แยกการทำงานไปเลย เพราะว่าเผื่อบางทีแล้วเนี่ยในฟังก์ชันของเราในโปรแกรมของเราเนี่ยมันทำงานฟังก์ชันส่วนอื่นยังไม่ได้ วนเข้ามาอ่านฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ดังนั้น มันก็เลยเป็นเหตุผลบางทีบางคนรู้อยู่แล้วว่ามีคำสั่งตัวนี้อยู่ ก็ไปเขียนใส่ แต่ว่า มันไม่ทำงาน เพราะว่ามันไม่ได้วนขึ้นไปที่จะมาอ่าน ทำงานตรงคำสั่งในเรื่องของการเช็คตัว connect แล้วก็ reconnect ให้เรา ดังนั้นมันก็เลยเป็นอีกเหตุผลว่าเอ๊ะมันค้างไปเลยนะครับ ดังนั้นก็แนะนำให้ใช้เป็น thread ก็คือแยกเป็น 2 ส่วนทำงานก็คือส่วนเช็คกับการของการ reconnect แล้วก็ส่วนของการทำงานของโปรแกรมของเรานะครับ แอดรู้สึกเหมือนไมค์มันเบาเลย <laughs> อ่ะ โอเค ก็มาทดสอบดูนะฮะ ถ้าเน็ตหลุดขึ้นมานะครับ แล้วก็ ทีนี้ก็มีตัว reconnect เนาะ reconnect ให้เรา Print print reconnect แบบนี้ มันก็วิ่งไปเรื่อยๆแหละนะครับ วิ่งไปเรื่อยๆ แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวเปิด IQ ขึ้นมาด้วยเผื่อ กดคำสั่งซื้อขายนะ เพื่อให้ยอดเงินมันลดนะ ปึ๊บออกออเดอร์ไป นี่82วิ่งไปเรื่อยๆ81 เห็นไหมครับก็ยังทำงานอยู่ทีนี้ลองปิดอินเทอร์เน็ตดูปึ๊บ disconnect ไปแล้ว ทีนี้ก็ดูไม่ได้แล้วนะครับว่า IQ มันก็หายไปแล้วนะแต่ว่าโปรแกรมของ IQOPTION เวลามันมีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะ reconnect ให้เราเองนะครับแต่ว่าทีนี้ตัวนี้ก็ เงียบไปแล้วนะครับเงียบไปแล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแล้วก็ ตัวนี้ก็ทำงานอยู่เนี่ยตัวนี้ก็ทำงานอยู่หมดเวลาไปแล้ว ยอดเงินเปลี่ยนไหมยอดเงินก็ไม่เปลี่ยนทีนี้ เมื่อเราเอาเน็ตกลับมานะครับ เมื่อเราอ่านนี้ reconnect มาแล้ว reconnect error reconnect error มีตัวนี้เข้ามาด้วยรหัสผ่าน2ขั้นเหรอ มีปัญหาเนื่องจาก error ดังนั้นก็ต้องใส่ try ให้เขาหน่อย ใส่ try เข้าไปเลย นะครับ try try เพราะว่าอะไรถ้าเกิดไอตัวนี้เช็คออกมาปุ๊บแล้วมันเป็นเท็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้ reconnect ให้นะครับซึ่ง API มัน dot connect ไม่ได้ไง error ก็ except ไปแล้วก็ pass ไปเลย นะครับ pass เพื่อให้มันวน loop เรื่อยๆนะครับก็คือไม่สนใจคำสั่ง error เดี๋ยวเน็ตมามันก็ใช้ได้เองนะครับเดี๋ยว time sleep ออกไปก่อนแล้วกันให้มัน real time เลยทีนี้ ลองรันใหม่อีกรอบหนึ่ง ปึ๊บ ch1 ch2 โอเคทีนี้มัน error ตัวด้านบนตัวนี้ ก็เพราะว่าเน็ตมันไม่มี เดี๋ยวเราเชื่อมต่อก่อนเดี๋ยวเราค่อยไป ให้มัน disconnect หลังจากที่มันใช้งานได้แล้ว กดรันขึ้นมา โอเคยอดเงินขึ้นมาแล้ว เหมือนในคิวยังไม่กลับมาเลย มาแล้วโอเคเนี่ยก็ลดไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็ disconnect ปิด Wi-Fi ไปเลย ก็เน็ตหลุดแล้วนะครับเน็ตหลุดแล้ว นี่ก็กดไม่ได้แล้วนะเพราะเน็ตหลุดไปแล้ว แล้วก็ยอดเงินก็เงียบไปเลย ทีนี้ เมื่ออินเทอร์เน็ตกลับมานะครับเมื่ออินเทอร์เน็ตกลับมา อันนี้ก็ขึ้นมาแล้วเนี่ย reconnect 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 แต่ว่าตอนนี้มันกำลังพยายาม reconnect ให้เราอยู่แต่ว่ามัน reconnect ไม่ได้แล้วก็เรามีเรื่องของ try แล้วก็ except คั่นไว้อยู่นะก็เลยไม่เกิด error ในกรณีใช้คำสั่ง api.connect นะครับทีนี้เมื่อเราเปิดใช้งานอินเทอร์เน็ต ให้มันกลับ ใช้งานได้นะครับ เมื่ออินเทอร์เน็ตใช้งานได้แล้ว ตอนนี้มันมีตัวคำสั่ง ตัว api.getBalance นะครับซึ่งมันมีปัญหาตรงที่ว่า มันไปติดลูปอยู่ด้านในแล้วทีนี้นะครับมันเป็นปัญหาภายในของ API นะครับดังนั้นมันก็เลยไม่ยอมย้อนกลับมาปริ้นค่าเงินให้เราดูแล้วทีนี้ถ้าเกิดเราที่จะป้องกันนะครับไม่ให้มันเกิดปัญหาค้างแบบนี้แล้วก็ใช้เป็นคำสั่งเช็คตัวนี้แหละเข้ามานะครับ เช็ค connect แบบนี้เข้ามา ก็ใช้เป็น if แล้วก็ if check ใช้ตัวนี้คั่นไว้ด้วยนะครับ check connect ไม่เท่ากับ เป็นเท็จนะครับก็คือตัวนี้ก็ให้มัน print ก็คือให้มันค่อยทำงานตัว get balance ขึ้นมานะครับ รันใหม่อีกรอบหนึ่ง โอเค ตอนนี้วิ่งแล้วนะครับ แล้วก็เมื่ออินเทอร์เน็ตหลุดปุ๊บ เดี๋ยวมันก็โชว์คำสั่งตัว reconnect reconnect ขึ้นมาเต็มไปหมดเลย จากที่เน็ตหลุดแล้วนะ มาแล้วนะครับ เริ่มรู้ตัวแล้วว่าเน็ตหลุด ทีนี้ทำไม ก็มันก็วนลูปไปเรื่อยๆบอกว่า reconnect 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 แล้วทีนี้ถ้าเกิดเน็ตกลับมาใช้งานได้ก็ต้องรอให้มันเชื่อมต่อนะไม่ใช่ว่ามันปุ๊บปั๊บแล้วใช้งานได้เลย ก็เราต้องรอเน็ตใช้งานได้ก่อน เงียบไปแล้วทีนี้ เนื่องจากมันไปติด loop ด้านในนะ loop ด้านใน loop ตัวด้านในของตัว get balance นะครับของตัว API ดังนั้นก็จะมีเรื่องของแอดคิดว่าน่าจะมาติด loop ตัวนี้แหละ loop ตัวนี้ y เท่ากับ none return get balance s ตัวนี้ก็คือเป็น id go balance น่าจะติดลูปตัวนี้แหละ ก็ คิดว่ามันก็เลยไม่ยอมปริ้นมาหลังจากที่เน็ตหลุดขึ้นมาปุ๊บ ก็ค้างไปเลย ทีนี้ถ้าทำตามคลิปแอดก็มาแก้ใน API ได้เลยนะครับ หรือถ้าเกิดใครไม่อยากแก้ก็เดี๋ยวรออัปเกรด API ตามนะครับ สิ่งที่ทำเข้ามาเดี๋ยวดูก่อนนะว่ามันมีตัว time ไหม ตัว time โอเค ทีนี้มี st เท่ากับ time dot time นะครับ แล้วก็มี y 2ปึ๊บ <laughs> เราจะ ไม่ใช้แบบเขานะฮะ y 2 if self เท่ากับ none นะครับ ก็ มันก็จะวนลูปไปเรื่อยๆนะครับ if self ไม่เท่ากับ none ก็จะเป็น break นะครับ แล้วก็มี en นะครับเท่ากับ time dot time ตัวนี้จะใช้เป็นการจับเวลา นะครับ ใช้เป็นการจับเวลา ว่ามันไปกี่วิแล้วนะครับ แล้วก็ if ไม่เท่ากับนั้นก็เบรกออกจากลูปตัวนี้แล้วก็ return ค่าเงินออกมาให้เรา ทีนี้ก็ถ้า else if else if else if en นะครับลบ ลบลบ st นะครับ มากกว่าหรือเท่ากับ 10ก็คือ 10 วินั่นเองนะครับ ก็ ลองปริ้นดูได้นะครับ อันนี้คือปกติแล้วก็จะเป็น time เป็นระยะเวลามานะครับ ก็ให้เบรกนะครับ เบรกแล้วก็เดี๋ยวลอง return ออกมาดูก่อนนะว่ามันจะได้แบบไหนออกมานะ ตอนนี้มีเน็ตนะ เดี๋ยวเอาตัว reconnect เนี่ยเอาออกไปเลย มันรกเกินไป อ่ะ ปึ๊บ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  ทีนี้เมื่อได้แบบนี้มาแล้วเนาะ ลองกดดูซิ อัปเดตอยู่ไหมอัปเดตอยู่ โอเค ทีนี้เน็ตหลุด เน็ตหลุด ดูดีเน็ตหลุดเฉยเลย None try นี่ไม่สามารถ return มาได้ For balance มี error บรรทัดที่ 420 ก็ตัวนี้ balance ไม่สามารถที่จะ return ออกมาได้นะครับ เนื่องจากตัว get balance ที่เราไปแก้เนาะ ที่เราไปแก้ พอเบรกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็ออกจาก loop นะครับไม่มันจะไม่ค้าง ทีนี้มันจะได้ทำงานร่วมกับไอตัวที่เราทำไปได้ก็คือตัว check order นะครับ จะได้ไม่ค้าง เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะค้างอยู่ที่ตัวนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นไอ้ตัวนี้ก็ return ตัวนี้ก็คือไม่ต้องใช้เบรกแล้วใช้เป็น return เข้ามาด้านในนะครับ ตัวนี้ถ้ามันไม่เท่ากับ none ปุ๊บ ก็ return ตัวนี้ออกไป แต่ถ้าเกิดมันเป็น none แสดงว่ามันทำงานเกิน 10 วินาทีที่เรากำหนดค่ามันไว้นะครับ เราก็จะให้มัน return ออกไป return ออกมาเป็น none นะครับ return มาเป็น none ทีนี้เราจะต้องให้มันสัมพันธ์กันด้วยนะครับ ทีนี้คนดูอาจจะไม่เข้าใจเพราะตัวนี้มันต้อง อันนี้คือการแก้นะครับ ปกติถ้าเกิดแอดเจอปัญหาแอดก็จะแก้ออกมาให้ใช้ ก็ดูคร่าวๆไว้แล้วกันนะครับ ทีนี้ตัวนี้เนี่ย balance ตัวเนี้ยมันก็จะเป็นการอ่านค่าโดยใช้ตัว get balance s เนี่ยนะครับ ตัวเนี้ยreturn ออกมา แล้วก็มา for loop ด้านในนะครับ ทีนี้แต่ว่ามันทีนี้มัน for ไม่ได้เพราะว่าเน็ตมันหลุดนะครับ ดังนั้น if ก็ใช้ if ตัว balance เนี่ยนะครับ เท่ากับเท่ากับ ไม่เท่ากับ none นะครับ ถ้าไม่เท่ากับ none ค่อยมาทำงานตัวด้านใน for แต่ถ้าเกิด else นะครับ ถ้าเกิดมันเท่ากับ none ก็ให้มัน return ตัว none ออกมานะครับ return ตัว none หรือว่าเป็นตัวเลขหรือเป็น 000 อะไรก็เป็น 0.00 อะไรก็ได้แล้วแต่เรานะครับ อันนี้แอดจะใช้คำค่าที่มันเป็น none นะครับอ่ะเสร็จแล้วก็ run นะครับอ่ะเน็ตหลุด เน็ตหลุดอยู่ api.connect มันใช้งานไม่ได้ <laughs> จริงๆมันก็ไปแก้ได้นะแต่คลิปมันยาว ไปแก้ดูว่ามันใช้ loop อะไรเนี่ยมี try except pass ตัวนี้ นี่ SMS ดูซิมี loop อะไรบ้าง ติด loop อะไรทำไมถึงไม่ไป อ่ะเดี๋ยวค่อยมาแก้กันในคลิปมันยาว เอาเป็นตัวเช็ค connect ก่อนนะ แก้ปัญหาก่อนตอนนี้ หลาย ๆ ตัวถ้าเกิดมันติด loop ติด error ไปแล้วเน็ตพอเน็ตมันกลับมาเชื่อมต่อแล้วมันดันไม่ยอมกลับมาทำงานนะ ตอนนี้ที่เราเจอปัญหาก็เลยแก้สดๆให้ดู ว่าถ้าเกิดเราอยากแก้ API มันต้องเป็นแนวไหน อ่ะ ทีนี้ก็ run ขึ้นมา อ่ะ ยอดเงินขึ้นมาแล้วปึ๊บ ยอดเงินขึ้นมา ทีนี้ลองกดออกออเดอร์ดู ยอดเงินหายไปแล้วนะครับ ยอดเงินหายไปแล้ว กดหลายตังเลย โอเค ทีนี้เน็ตหลุดเน็ตหลุดปึ๊บ หลุดแล้ว โอเค ทีนี้เน็ตหลุดแล้วนะครับ return นะมัน return มาเป็น None นะเป็น None return มาเป็น None เช็ค connect ไม่เท่ากับเป็น test ทีนี้มันหลุดออกมา มีหลุดออกมาเพราะว่ามันค้างก่อนหน้านั้นไง ค้างคำสั่งตัวนี้ โอเค ทีนี้เมื่อมัน return มาเป็น None เมื่อกลับมาใช้งานได้นะครับ เมื่อกลับมาใช้งานได้ปึ๊บเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ก็ return มาปกตินะครับ เน็ตก็ใช้งานได้ เมื่อเน็ตใช้งานได้ก็จะเริ่มกลับมาทำงานต่อนะครับตัวนี้ถ้าเกิดใครอยากใช้ API ที่ยืดหยุ่นกับตัวเองนะครับ วิธีการที่เราอยากจะแก้ API ให้มันเป็นแบบเป็นก็คือยืดหยุ่นกับงานของเรา คือบางทีมันมีหลากหลายปัญหาที่เราจะเจอกับตอนที่เราเขียนโค้ด ดังนั้นตัวพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดอยากไปแก้ไขอย่างเช่นใช้คำสั่งซื้อขายคำสั่งการอ่านต่างๆนะครับ เวลาที่เน็ตหลุดหรือว่าขาดการเชื่อมต่อไปเราจะมักเจอปัญหาก็คือมันค้างไว้เลย ต่อให้เรามีคำสั่ง reconnect เนาะตอนแรกเราก็คิดว่าเมื่อมีคำสั่ง reconnect reconnect กลับมาแล้วก็ใช้งานได้ แต่ว่าทีนี้เมื่อคำสั่งเริ่มทำงานไปแล้ว มันก็จะเข้าไปติด loop อยู่ด้านใน ติด loop ด้านในก็คืออารมณ์ประมาณว่าทำงานยังไม่เสร็จอยู่ดีเน็ตหลุดก่อน ก็เลยค้าง loop อยู่ในนั้นนะครับ ทีนี้เราก็แค่ไปเปลี่ยน loop ตัวนั้นในเรื่องของการกำหนดระยะเวลาเพิ่มเข้ามา ว่าถ้าเกิดทำงานเกินระยะเวลาที่เรากำหนดนะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ยที่แอดเพิ่มเข้าไป ว่ามัน ก็คือติด loop เกิน 10 วินะครับ เกิน 10 วิก็คือให้มัน return มาเป็น None หรือว่า return ตามค่าที่เราต้องการก็ได้อะไรประมาณนั้น แล้วเมื่อเน็ต ใช้งานกลับมาใช้งานได้หรือว่าการเชื่อมต่อกลับมาใช้งานได้ เราจะได้ที่จะ ให้มันทำงานต่อไปได้ โดยที่เราไม่ต้องมากังวลว่าเน็ตหลุดปุ๊บเดี๋ยวมันชะงักไปก็ต้องมานั่งปิดเปิดใหม่ ดังนั้นมันก็จะเสียเวลาเรา ดังนั้นก็มา adapt เอานะครับ ก็สังเกตง่ายๆเนี่ยไอ้พวกมีคำสั่ง while นะครับแล้วก็เปลี่ยนให้เป็น while true ให้เราที่เขาเข้าใจ พวกนี้ก็เป็น while นะครับ while ตัวนี้มีค่าเท่ากับเท่ากับ None นะ ถ้ามันมีค่าเท่ากับเท่ากับ None มันก็จะวน loop อะไรประมาณเนี้ยนะครับ หรือว่าไม่วน loop ออกจาก loop แล้วค่อยออกมา return อะไรประมาณนั้นนะครับ พวกนี้ก็จะส่งค่าไปมาหากัน เราก็แค่เพิ่มในเรื่องของคำสั่งการอ่านเวลาแล้วก็เนี่ยก๊อปตัวนี้มาเลยเห็นไหม ปึ๊บเป็น true เอาแบบที่เราเข้าใจง่าย ๆนะครับ if ปึ๊บปึ๊บเท่ากับ None break <laughs> อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นไม่เท่ากับนะ ถ้าเท่ากับเท่ากับเอาเป็นไม่เท่ากับมันง่ายสุดนะเอาเป็นไม่เท่ากับไม่เท่ากับ None ถ้าเกิดเป็นเท่ากับ None ก็คือมันจะวน loop ไง ไม่เท่ากับ None แล้วก็ค่อยเบรกนะครับ แล้วก็ ใช้เป็นตัว time เนี่ย st เท่ากับ time dot time แล้วก็ el if else if ไอ้ก่อนนั้นเราใช้เป็นอะไรวะ ก่อนเข้ามาใน loop เนาะ st ต้องเอาไว้บน loop บนนอก loop แล้วก็ใน loop ก็ใช้เป็น en เท่ากับ time dot time else if en ลบ st มากกว่าหรือเท่ากับ 10 ก็คือ 10 วิแล้วก็ return นะ ใช้เป็น return ว่าเราอยากให้มัน return เป็นอะไร ถ้านี้ใช่ก็ return ตัวนี้ออกมา อันนี้ก็ return self นี่ โอเค อันนี้ก็ return None อะไรประมาณนี้นะ อันนี้ก็ลองดูนะ แต่ถ้าเกิดเราเริ่มเชี่ยวชาญโค้ดเรียนมาถึงขนาดนี้แล้ว ก็น่าจะเริ่มทำเป็นกันแล้วในเรื่องการ adapt พวกนี้เนี่ยเราก็ไปนั่งแก้เอา แต่ว่าจะรอแอดแก้ให้ก็ได้นะครับ ก็น่าจะสักพักใหญ่อยู่เพราะช่วงนี้งานยุ่งนะครับ ก็เดี๋ยวแก้มาให้มันยืดหยุ่นเกี่ยวกับหลาย ๆ ฟังก์ชันนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องมานั่งไล่สอนนะอาจจะต้องสร้างเป็นฟังก์ชันแยกนะครับ จะได้ไม่ปะปนกับต้นฉบับที่เขาทำมาให้เรานะครับ อาจจะเป็น EDSG แล้วก็ตามที่ชื่อเดิมนี่แหละนะครับ แต่ว่าเป็นการยืดหยุ่นเพิ่มเข้ามาให้ว่า ไม่ให้มันติดปัญหาอะไรประมาณนี้หรือว่าแก้บั๊กไปในตัวนะครับเผื่อเราเจอบั๊กกันเองอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากทำเองแนะนำว่าเซฟไฟล์ต้นฉบับไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยไปลงมือแก้เป็นของตัวเองนะครับเผื่อเกิด error ขึ้นมานู่นนี่นั่นขึ้นมาเราจะได้ไม่ต้องมากังวลนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอ่ะ โอเคครับก็ประมาณนี้นะฮะ อันดับแรกก็มีใช้ตัว trace นะครับในเรื่องของการอ่านค่าว่าตอนนี้มีการเชื่อมต่ออยู่หรือไม่ แล้วก็ถ้าเกิดมันไม่ได้เชื่อมต่ออยู่นะครับก็คือให้มัน reconnect โดยอัตโนมัติ แต่ว่าก็ใช้ trace ขึ้นมาเนี่ยก็จะต้องมี try กับตัว except ด้วย เพราะว่าถ้าเกิดเน็ตหลุดปุ๊บใช้คำสั่ง reconnect ไอ้ตัวนี้มันจะ error ขึ้นมา ดังนั้นก็ใช้เป็นตัว try กับ except ขึ้นมาช่วยนะครับ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงปัญหา นะครับ แล้วก็มีตัวนี้เนาะตัว ค่าต่างๆ หรือคำสั่งต่างๆ ที่เราใช้งานนะครับอ่านการอ่านค่าคู่เงินการออกออเดอร์นู่นนั่น มันก็จะมี while loop อยู่ด้านใน มีพวก loop ต่างๆ ดังนั้นเมื่อมีการออกคำสั่งไปแล้วแล้วเน็ตกระตุกหรือว่าการเชื่อมต่อขาดหายนะครับ มันก็จะค้างไปอย่างที่เราเห็นนะครับ ดังนั้นก็อาจจะต้องเข้าไปแก้โค้ด API หรือสร้าง def function ขึ้นมาใหม่อยู่บน API เพื่อที่เราสามารถทำงานแบบยืดหยุ่นของเราต่อไปได้นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้เป็นการ สอนนะครับคำสั่งง่ายๆ แต่ว่าก็ปนกับ Advanced นิดนึงนะครับ โอเค สวัสดีครับ